ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟ Minecraft นะครับ Cosmo นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ คือ Creative นะครับผมเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ ก็เซิร์ฟเวอร์นี้ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ Creative นะครับผมอยู่ในโหมด Creative กันทุกคนเลยนะครับ ผมก็จะช่วยกันสร้างอ่าสิ่งใหม่ๆด้วยกันนะครับ ก็หลักๆเลยนะครับ ผู้เล่นใหม่ๆที่เข้ามาในเซิร์ฟนี้นะครับ ก็จะมียศเป็นอ่าคนธรรมดาก็จะสามารถสร้าง สร้างเออสิ่งของได้นะครับ แต่ว่าจะสร้างอยู่ใน plot plot world ธรรมดานะครับ แต่ว่าผู้ใดนะครับที่แบบต้องการจะสร้างแบบจริงจังแบบเรานะครับ แบบอย่างเงี้ยครับอลังการอลังการใหญ่ๆหรือว่าสร้างเรา อ่า แบบเป็นโปรเจกต์อะครับผม ก็สามารถส่ง port แล้วก็เรานะครับจะเป็นผู้คัดเลือก port นะครับ แล้วก็จะให้ยศ อีกระดับหนึ่งนะครับ ให้เรามาร่วมสร้างกับเราในเซิร์ฟเวอร์เอ่อในอีกเบอร์หนึ่งนะครับผม ก็นี่ครับหลักๆก็จะมีนี่ครับ นี่คือร้านกาแฟนะครับ ที่เราสร้างกันมา มันเป็นจุดชมวิวนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าสร้างอะไรไป แล้วก็มาดูวิธีการสร้างนะครับผม ก่อนนะครับเคลียร์เป็นก่อนนี่นะครับ นี่ก็มีแอดมินอยู่นะเท่านั้นนะครับผม นี่ก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับ นี่ก็สร้างโดยเปปิโตสองเจ็ดนะครับผม ค่อนข้าง ชอบนะครับผมก็นี่มันเป็นลักษณะ modern นะแบบใหม่นะ แบบไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ ก็แนวๆเรียบๆมีรายละเอียดนิดนึงนะฮะก็คือเรียบๆแต่มี รายละเอียดครบนะครับ นี่ครับ สังเกตนะครับว่าบ้านบ้านบ้านที่ที่สร้างกันมาเนี่ยครับ จะบล็อกบล็อกค่อนข้างสูงนะครับผมปกติผมจะสอนก็คือสามชั้นสามบล็อกเป็นอย่างต่ำใช่ไหมครับ แต่ว่า ผมคิดว่าในสมัยใหม่นี้น่าจะประมาณห้าบล็อกแล้วนะครับผมเป็นอย่างต่ำครับหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับผมเป็นอย่างต่ำนะครับผม โอเคนี่ครับ ประมาณนี้ ประมาณห้าบล็อกเป็นอย่างต่ำแล้วก็ใส่รายละเอียดเข้าไปนะครับนิดนึง อย่างตรงนี้ครับก็เป็นน้ำนะครับผม จะเป็นน้ำนะครับสังเกตได้ก็วิ่งเข้าไปจุ๋มน้ำนะครับผม ก็จะเป็นรายละเอียดของโต๊ะนะครับผมโต๊ะเราเป็นโต๊ะแบบใสนี่ฮะ ส่วนสำหรับ Texture Pack ที่ใช้นะครับ ก็เป็น Texture ของทางเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าได้เข้าเซิร์ฟมาแล้วเนี่ยเออมันจะดาวน์โหลดเองอัตโนมัตินะครับ ผมไม่ต้องซีเรียสกับ Texture Pack นี้นะครับ นี่ก็จะเป็นอ่ากล้องดูไอ้กล้องดูวิวนะครับ ถ้าเคยใครเคยได้ไปตึกไปยกอะไรอย่างนี้นะครับก็จะมีกล้องนี้อยู่ด้านบนนะครับ นี่ก็จะเป็นอ่าส่วนของโซนกาแฟนะผมก็จะมีสังเกตได้ว่ามี อะไรบ้างเนี่ย โอ้ Starbucks Coffee อย่างนี้เลยเหรอ นี่นี่นี่ เบียร์เชชเลมอน orange นะครับผมน้ำ นี่ก็จะเป็นโต๊ะที่นั่งเสิร์ฟใช้ได้ นี่ก็จะเป็นกาแฟ ซึ่งเป็นหัวนะครับ นี่ก็จะเป็นที่จิบกาแฟโอเค ก็คือจุดชมวิวนะครับ จุดแรก คร่าวๆก็ยังไม่ได้สร้างอะไรกันมานะครับมันเป็นโปรเจกต์ในอนาคตนะครับ ไม่เชิงอนาคตครับก็ใกล้หาพยายามทำซับไอ้ทำฮับอันทำสปาอันใหม่อยู่นะครับ อืม นี่ก็จะเป็นอ่า ส่วนของอ่าที่จอดรถนะครับ ที่แรกเลยที่ เพชรโจสองเจ็ดได้สร้างเอาไว้นะครับ นี่ ข้างในก็ดูไม่ออกเท่าไหร่ครับเป็นอะไร <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่โอเคสวยครับโดยรวม นะครับ ดูดูจากถ้าลักษณะทางก็คือ ตอนนี้เราจะเน้นเน้นให้มันเป็นอ่า เขาเรียกว่ายังไง ให้มันดูสมจริงนิดนึงนะครับผมก็สร้างบ้านเหมือนคนอยู่กันเลยนะครับ อะไรอย่างนี้ นี่ก็จะเป็นอ่าสำนักงานนะครับ เข้าไปก็จะมีคอมพิวเตอร์โซนทำงานอะไรว่าไปนะครับ นี่แบบมาดูการออกแบบบันไดอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่นี่ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นไม้นะลักษณะก็คือจะคุมโทนนะเหมือนเราลงรูปใน ไอ จี ครับ ลงคุมโทนเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ก็จะเป็นแบบ อืม เป็นแบบอ่า ก็ ก็ขออภัยนะครับผมเมื่อกี้ติดขัดเล็กน้อยนะครับอันนี้ครับส่วนนี้ก็จะเป็นอ่าส่วนคุมโทนนะครับ ก็คุมโทนกันไป นี่ คุมโทนสีไม้นะครับ คุมโทน อ่า เขาเรียกว่าอะไร ไอ ลักษณะของอุปกรณ์นะครับผมประมาณนี้นะ ไม้นี้ครับก็เป็นอ่าขึ้นชั้นสองก็ไปดูนะครับ ส่วนที่นี่ก็จะเป็นส่วนชั้นสองนะครับ ก็เป็นสำนักงานอะไรว่าไปประชุมนะครับ มีบอร์ดโปรเจคเตอร์อะไรตรงนั้นนะครับ นี่ก็ตู้ปลานะครับตู้ปลาหรือเปล่าวะน่าจะตู้ปลานะครับ นี่ครับคร่าวๆก็อย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ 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 ประมาณเนี้ยครับ คือเนี่ยครับ ใช้ได้ใช่ไหม <laughs> ก็ยังรอรอการเปิดอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ยังสร้างอะไรกันไม่ได้มากนะครับ นี่ก็จะเป็น นี่ก็เป็นส่วนของบ้านผมเองนะครับ ผมที่สร้างไว้เมื่อ ห้านาทีที่แล้วได้นะครับผม <laughs> ก็นี่ก็จะเป็นส่วนของบ้านผมนะครับก่อนจะเข้าบ้านพูดนิดนึงเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ก็หลังใครที่เข้าเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ไปบ่อยๆก็พบว่าเออ โปรก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับก็พยายามแบนอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ได้แบนแต่มันเยอะจริงๆครับ ก็หาพยายามหาระบบป้องกันมาใหม่ๆ ก็หาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ หาวิธี วิธีที่จะ ลดโปรอะไรอย่างนี้อยู่นะครับ แต่ใครพบโปรจริงๆก็ส่งมาได้ครับ ตอนหลังๆนี้แอดมินเริ่มตอบแล้วครับผมแอดมินเริ่มสอบเสร็จกันแล้ว ก็ฝากด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครเจอก็ฝากส่ง รายละเอียดนะครับผม ใครใครรู้วิธีการอ่าวิธีการของกระบวนการในการเขาเรียกว่าอะไรใช้โปรอะไรอย่างเงี้ยก็บอกกันได้นะครับผม เผื่อแอดมินไม่ได้อัปเดตนะแอดมินก็ไปเรียนมากลับมาก็เออเออนิดนึงไงก็ยังช่วยช่วยช่วยได้นะ อ่าต่อต่อเข้าบ้านกันดีกว่านะครับผม <laughs> นี่ครับ ก็จะเป็นบ้านของเรานะครับ รีบ จะจะจะ อืมบ้านของเรานะครับ นี่นี่เลยบ้านของเรานะครับโอ้สวยงามนะครับก็คือสวยงามเลยทีเดียว นะครับเข้าไปเลยครับเดินเข้าไปนะครับ อื มีดอกไม้ข้างทางนะครับ ตามริมรั้วนะครับ อ่า เข้ามาก็จะพบกับ detail นะครับ นี่ไม่รู้ว่าสร้างไว้เพื่ออะไรนะครับ แต่มันโอเคสร้างไว้มาเป็นคอนเซปต์อุปกรณ์ออกมาปรึ๊กออกมาอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นหลังคา มันเป็นสังเกตได้ว่าแบบนี่บล็อกนี้มันมีอยู่ในโลกด้วยเหรออะไรอย่างนี้นะครับ ก็เพราะว่าจะมาสอนนะครับผมจริงๆก็สอนก็ได้นะครับ มันเป็น texture pack นะครับ ก็เอามาใช้นะที่เป็นประโยชน์นะครับ นะครับผมก็เนี่ยแหละครับ <laughs> พลังอำนาจของ texture pack นะครับผมก็จะสวยงามประมาณนี้นะ มากๆเลย ครับขออภัยในเสียงรบกวนนะครับผม อืมขออภัยเสียงรบกวนอีกครั้งนะครับ <laughs> อ่านี่นะครับก็จะเป็นอ่า ส่วนต้นไม้นะครับที่ไม่ค่อยโง่ๆเท่าไหร่นะครับ ก็เข้ามาก็เพิ่มสีสันได้พอสมควรนะครับนี่ อ่ะเรามาดูภายนอกให้เสร็จกันก่อนแล้วค่อยเข้าไปไหนหรือภายในข้างนอกภายนอกวะเออภายนอกภายนอกให้เสร็จก่อนได้ <laughs> ตอนนี้ก็จะเป็นรถนะครับเออเซ็นเซอร์ป้ายทะเบียนรถนิดนึงนะครับ <laughs> มันเป็นชื่อยี่ห้อรถนะครับผม โอเค นี้ก็จะเป็นรถที่เปปิโตสร้างให้ผมไว้นะครับ ก็คือตอนแรกมันก็มีแค่ล้อนะครับ ที่ผมสร้างเองนะตรงนั้นเปปิโตซื้อหมดเลยครับรื้อหมดเลยเลยแค่ล้อนะที่เป็นผมสร้างนะครับผมโอเค ต่อมามาดูส่วนของตัวด้านนอกครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร่มนะร่มกลางแดด ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าขอไปอีกรอบครับผม <laughs> จะจะจะออกกันอะไรกันนักหนาวะ โอ้อันนี้ก็จะเป็นอ่าที่นอนนะอาบแดดอะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นโต๊ะชุมนุมสัมมนาเล่นหมากฮอตอะไรว่ากันไปอ่าทำนั้นนี่คือภายนอกนะครับส่วนของภายนอก นี่ มาดูกันเลย รึบอืมโอเค awesome นะครับ ก็ประมาณนี้นะ เดินเข้าไปชมข้างในกันดีครับ นี่ก็จะเป็นคอนเซ็ปต์นะครับ สามารถดูและเรียนรู้ไปตามๆกันนะครับผม อ่า ส่วนแรกนี้ก็คือส่วนที่ผมสร้างครั้งแรกเลย ก็จะเป็นอ่าเป็นบาน อ่า acid wood นะครับ ก็คือ texture pack เดิมนั่นแหละครับ ก็เป็น texture pack ที่คล้ายๆหิมะนิดนึงนะครับ ก็ทำออกมาแล้วก็เอาไอ้ตัวนี้ก็จะเป็น dark oak door นะครับ ก็เอามาใส่ รึบเป็นชั้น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 ไป แล้วก็ใช้ WorldEdit นิดน้อยครับในการดัดแปลงนะ ก็จะได้ประตูตรงนี้มา โอเคประมาณนี้ก็มีน้ำนิดนึงนะครับเพื่อให้ดูเป็นธรรมชาตินะฮะ อ่า มาเริ่มกันเลยนะครับเดินเข้าไปในบ้านก็เดินปึ๊บ ปึ๊บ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  ไอ้ยา อือหือ มันดู smooth ใช่ไหมฮะ <laughs> ก็เดินเข้ามาก็จะเจอความสบาย นี่ก็จะเป็นที่ไว้เสื้อผ้าได้ผมจินตนาการไปนะครับไว้เสื้อผ้า ที่ไว้เสื้อผ้านี่ผม ก็ ไปก็เดินปึ๊บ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  นี่ก็จะเป็นอ่าส่วนของ พื้นผิวนะฮะที่ติดไว้นะเป็นเครื่องประดับนะครับ อ่าเรามาดูส่วนแรกดีกว่าเขาเรียกว่าห้องน้ำห้องน้ำนะเข้าไปเลยอ่าปุ๊บมาก็เจอที่แขวนผ้าเช็ดตัวนะครับ อ่างล้างมือนี่ก็จะเป็นอ่าม่านกันแดดนะครับ แล้วก็กันโป๊ด้วย <laughs> คิดดูว่าตรงนู้นเป็นลานจอดรถนี่ก็เป็นที่ที่บ้านผมเลย <laughs> อะไรอย่างนี้ นี่ก็จะเป็นอ่า ที่อาบน้ำผมกดปุ๊บปุ๊บอาบน้ำอะไรอย่างนี้ ซึ่งน้ำไม่ออกครับช่างมัน อืมอะไรกันนักหนาครับวันนี้ โอ้โห ปล่อยเข้าไปครับตอนนี้อ่ะต่อนี่ก็จะเป็นส้วมนะผมสีดำเลยนะ โอเคมาก ภาพประมาณนี้ครับส่วนแรกคือห้องน้ำผม อ่ะต่อมานะครับ นี่ส่วนของห้องนั่งเล่นนะครับผม ก็ ยอดไปเลยใช่ไหมครับ มีทีวีที่นอนพร้อม อ๋อโคตรเท่แล้วก็จะมีตรงนี้ครับเป็นแสงแสดงว่าทำให้เราลด ทำให้บ้านเราตอนเช้ามันไม่มืดเท่าไหร่ ก็จะมีเห็นว่ามีกระจกรอบด้านแล้วก็จะมีตรงนี้เพิ่มแสงสว่างขึ้นมาก็คือตอนเช้าก็ไม่มืดนะครับ ตอนกลางคืนก็ไม่ค่อยมืดนะครับเดี๋ยวลง time night ให้นะ นี่ฮะก็ไม่ค่อยมืดเท่าไหร่นะครับ ใช้ได้อยู่นะครับผมนี่ นะครับ time day กลับก่อนเดี๋ยวคนในเซิร์ฟว่ามีอยู่สองคนด้วยนะ กลัว <laughs> โอเคนี่ก็จะเป็นส่วนของห้องครัวนะครับผมก็ ตามนี้เลยนะ นี่ อืม อันนี้ก็เป็นโต๊ะกินข้าวนะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของ ครัวนะครับผมมาดูกัน
เป็นช่วงเวลาที่ ไมค์ผมเสียนะครับผม โอเคนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ส่วนของห้องครัวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเอ่อเตาผิงนะครับผมที่เราสร้างกันไว้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมี รายละเอียดของเตาห้องครัวก็จะมีเอ่อ เตาผิงอ่าไม่ใช่เตาผิงเตาแก๊สอะไรเงี้ยครับโต๊ะกินข้าวอะไรอย่างนี้นะครับ ที่ล้างมืออย่างนี้ ส่วนต่อมานะครับจะไปอยู่ไปดูกันที่ชั้นสองนะครับอ่าในส่วนแรกเราก็จะไปดูอ่า อ่าในส่วนของโต๊ะทำงานนะครับผมโต๊ะทำงานก็จะเป็น อยู่ทางด้านขวานะครับเดินเข้ามาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ก็จะเป็นบรรยากาศโล่งๆนะครับให้ดูสบายๆเวลาทำงานไม่เครียดอะไรอย่างนี้นะครับผม นี่ก็จะเป็นโต๊ะคอมพิวเตอร์นะครับที่ใช้ในการทำงานนะครับด้านหลังก็จะเป็นหนังสือนะครับแล้วก็จะเปิดโล่งไว้นะครับ เพื่อรับลมอะไรอย่างนี้แล้วก็มีหนังสือมีภาพวาดเอ้ยภาพวาด <laughs> ให้ดูเออ เขาเรียกว่าอะไรให้ดูผ่อนคลายนะครับผมอ่ะ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นส่วนของห้องนอนนะครับผมเอาไว้ sleeping นะครับผมนี่ก็จะเป็นการตกแต่งครับเล็กๆน้อยๆนะครับ การใส่รายละเอียดเข้าไปนะครับ ตรงพื้นผิว texture นะครับผม ตื่นเช้ามานะครับก็จะมี เจอยอดต้นไม้อะไรอย่างนี้นะครับผมมองไปทางซ้ายเจอผู้คนอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะนะครับผมคร่าวๆในนี้ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับผม นะครับผมในการตกแต่งภายในนะครับผม ก็กว่าจะเรียนรู้ก็นานพอสมควรก็กว่าจะทราบว่ามันทำยังไงอะไรอย่างนี้ก็ลำบากพอสมควรนะครับ อ่ะ นี่ก็จะเป็นส่วนโดยรวมทั้งหมดนะครับผมของเซิร์ฟเวอร์เรานะครับ ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์เรานี่บ้านผม <laughs> แต่ในเซิร์ฟเวอร์เราก็จะประมาณนี้นะครับ ช่วยกันสร้างออกแบบบ้านอะไรสร้างค่อยๆสร้างเข้าไปเรื่อยๆเป็นหมู่บ้านเป็น city เป็นเมืองนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ยังไม่มีอะไรมากขอขอ จบไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ